ไรเหลือกำลังอะไรนะอีช้างแรดส่งเสียงแวดนะแวดแวบแวบ ยีนี่มันซ่าประเดี๋ยวจะด่าให้แสบ ถ้าไม่แสบกูจะเอาแกรบยัดใส่
เฮ้ย
เออ
ใส่มังกรเจอลิงมันก็ยิ่งโลเล ขวัญเลิศเป็นลิเกเมืองมังกรนครสวรรค์
ใช่
ส่วนกิจชัยวัฒน์บ้านเกิดอยู่เมืองลิงลพบุรีแต่ตอนนี้มาอยู่ที่
แต่
ตะพานหินเมือง
เมืองไอ้เค
ใช่ มังกรเจอลิงมันก็ยิ่งโลเล แต่ลิงสิทธิ์ไอ้แค่เขี้ยวแข็ง
เฮ้ย ไอ้แค่กัดมังกรเว้ย
นี่กฤษชัยวัฒน์ก็เด็กหัดแสวงซึ่งกำลังมาแรงลื่นไหล
นี่แน่ เออ
มาไง ลิงโว้ยไอ้เข้โว้ย
เออ
มังกรโว้ยมังกรโว้ย
จะกัดหางมังกรให้
ก่อนคนดู อืมเอาเลย
นี่ยังมาคุยเคืองลิเกเมืองไอ้แค่
เอ้ย
ไอ้ลิเกเกเรเมืองลิง
เนี่ย
โอ้ยเจ๊เจี๊ยก
ถ้าเจอมังกรและจะนอนกลิ้งเดี๋ยวรู้ชายหญิงใครใหญ่
บะ
ฮือฮื
เออกูอยากรู้เหมือนกันใครใหญ่กว่ากันน่ะ
อ
อะไรอ่ะ
ใจอ่ะ
แหมกูไม่ได้คิดถึงใจเลยนั่นน่ะ
<laughs> คิดถึงอะไรเนี่ย
กฤษณะสั่งมา
อ่านป้ายด้วย
ให้ด่ามึง
นี่หัวหน้าสั่งให้ด่ากูเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เอาได้
เขาบอกว่าวันนี้เขามาเย็นมึงด่าเขา เขาบอกให้กูมาด่าคืน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
หัวหน้าสั่งมาให้ด่ามึงเฮ้ยขัดใจไม่ถึง ควรถอย มามันเลยอีน้อง มันลองกันหน่อยเดี๋ยวจะด่าละให้งอยหน้างาย
เออ
กฤษชัยวัฒน์ก็ไม่ใช่หมูหมูขวัญเลิศคงไม่รู้ละกระมัง อย่างนี้ก็ต้องขอลองสักตั้งปล่อยไว้มันละก็ยังเอาใหญ่ แม้ชื่อสะเพราเนาะอีหยาดน้ำพึ่ง
มา
เออ
แต่ใจของมึงอะโสมม ผัวใครไม่คลำเลยนะอีน้ำพึ่งขมจะแย่งผัวน้องผมนะอีชิบหาย
เฮ้ย โอ้โหนี่ด่าขนาดนี้เลยแล้วเนี่ย
โอ้โห ป๊อป
อีน่าไม่อายและผัวใครก็เอาชอบแย่งผัวเขาไปเป็นคู่ นี่มันจะกลั่นจะแกล้งมาแย่งผัวน้องกูเฮ้ยไปแย่งผัวคนดูแล้วบ้างก็ได้
เออ
มึงจ้องจะมาแย่งอะไรผัวอีกาหลงอะ
มึงใช้กูแย่งผัวคนดู
มึงเก่งจริง เก่งจริงมึงก็ลองไปแย่งผัวคนดูบ้างสิขวัญเลิศ
ที่กูเห็นมีกันนั่งอยู่สี่คนเนี่ย
โอ้โห
มึงยังจะแย่งอีกเลยเนี่ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
รุ่นนี้รุ่นแจ้งนะ
เนี่ยหล่อไม่สั่ง
ทำไมถึงแจ้ง
รุ่นแจ้งนะ
แจ้งยังไงอะ
คานยันแจ้งอะ
แฮ่
เออถ้ามึงได้รุ่นนี้ไปเนี่ยมึงเดินตีนขวิดอะ
เพราะอะไรเหรอ
ซื้อเหล้าทั้งวัน
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรเว้ย
ไอ้เหี้ย
เดินซื้อเหล้า
นี่ร้องอย่างนี้เหรอ
ใช่มึงกล้าหรือเปล่าแล้ว กล้าเปล่าแย่งผัวคนดูอ่ะกูท้า
แย่งผัวคนดู มาเป็นคู่ก็ดี แย่งผัวคนดูเอามาเป็นคู่ก็ดี
เนี่ย
ถึงเมียเขาจะมีช่างมัน
อีหน้าด้าน
แย่งผัวใครให้กูก็ไม่สำคัญนะแย่งผัวเขานะมันมันรู้ไหม รู้ไหม
อีนี่กวนส้นตีน
แย่งผัวเขาแล้วก็แล้วไม่ท้อไม่กลัวแย่งผัวเขาแล้วก็ขวัญเลิศไม่ท้อไม่กลัวเดี๋ยวคืนนี้จะแย่งผัวและเจ้าภาพ
เอาแล้วไง
อีนี่เล่นเล่นของสูงแล้วจะ
อยู่ไหน
เอาแล้ว
พาไปกับใครเนี่ย
อยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสิ ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นหน้าเจ้าภาพเลย
ถ้ามีก็ต้องมาแล้วล่ะ
ไม่มาเชื่อดิเขาใจเย็น
ฮะเข้ากุฏิไปแล้ว
อ๋อเจ้าภาพจำวัด
เป็นพระมันจะเอาพระ
จะแย่งผัวพระเหรอมันใช่เหรอมันไม่มีเจ้าวาดเป็นเจ้าภาพเออไม่ได้น่ะ เออเออเออ
แย่งผัวเขาแล้วก็ไม่ท้อไม่กลัวคืนนี้ไม่มีตัวและเจ้าภาพ ไม่ได้รางวัลเลย
เออ
ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ เราไม่ขอกลับ
ฮะ
คืนนี้เขาจะรับหรือจะไร
น่าจะไล่
ผู้ชายรีบมาอีหามันจะเหมา ผู้ชายรีบมา อีหามันจะเหมาส่วนผู้หญิงกูจะเอาของกูเองมาผู้ชายไปของผู้หญิง
คนไหนอะ
ผมร้องกระเซาไม่เหงาให้เซ็งท่านอย่าเพิ่งรีบเร่งนะครับนะไร นี่มึงจะมัวแย่งผัวเขาทำไม เลิกแล้วผัวใครผัวมัน แต่อีนี่มันชั่ว
โอ้โห
จะแย่งผัวน้องฉัน
ขนาดนี้เหรอ
แย่งผัวเขาทุกวันไม่ไหว
ไม่ไหว
ให้ถามหน่อยมันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ไอ้ยะ
ไอ้ผัวเขามันมันนะกันหรือไง
เออ
โอ้โห
ไม่มีปัญญาหาผัวเอง
ไอ้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยกิจชัยวัฒน์
ต้องอย่างนี้แหละ มึงโต้มาได้เต็มที่เลย
นี่มาด่าเสียหาย ให้กวนห
ไม่ยอูม
นึกอายคนดูสิ้นดี
อายเป็นเหรอ
กฤษชัยวัฒน์ประนาม มายามคืนนี้กฤษชัยวัฒน์ประนามแม้มันมายามคืนนี้
เออ
เฮ้ย ก็จะไม่ให้หาเสียสีดาใส
ยอมดิ
กูจะด่า
กิจชัยวัดปากก้านี่มาด่าเราก่อนอย่างนี้เรียกวอนนี่ว่า
เนี่ย
ถ้าไม่สู้นานายแม้มันอายขายหน้า มึงมากล่าวหา เสียหาย
มึงจะทำไม ฮะมึงจะทำไมกูฮะมึงทำไมกู
เดี๋ยวจับหัวขัด ยัดวางขา
โอ้โห
เสียเลยไอ้หน้าหนังใน
เอางี้เลยไงเนี่ยขวัญเลิศ
อ่ะก็เอาอย่างนี้สิ ขอบคุณนะคะ มีการบอกให้ปล่อยเขาไม่ปล่อยมันด่ามันก่อนนะ
โอ้โห
บอกจะจับหัวขัดแล้วก็ยัดวางคาง แถมมาดา ผมไว้หน้าแผ่นหนัง
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงเจอหัวบนอย่าวิ่งกระโจนเป็นบางถ้าหากมึงเจอหัวล่างขี้ไหล
ทุเรศ
อุ้ย
ถ้ามึงเจอหัวล่างขี้ไหล จับหัวขัดยัดไปแค่ครึ่งหนังเมืองก็จะตึงฉีกตาย
โอ้โห
เดี๋ยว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 เฮ้ยหยุด
สุดยอด
เอ้าอีนี่พานยลนาถ
ผัวกูอะทำไมอะ
มึงมีสิทธิ์อะไรสั่งระนาดหยุดได้ทั้งวง
ก็ผัวกูทั้งวงอะผู้ชายก็สิง ผู้หญิงก็เสือ
ไม่จบไม่จบ
เออ
ใครแน่ ใครเหนือใครนิ่ง
ไม่จบ
หน้ามันต้นสุภโชติเหมือนกันนะมอง มองมองอยู่นานเลย
เขาเป็นนาง
แต่ละคนนะ
นาง
ก็รู้ว่านางแต่หน้าเหมือนไงหน้าหวาน
อ๋อหน้าหวานหน้าหวาน
หน้าหวาน
ผู้ชายก็สิง ผู้หญิงก็เสือใครแน่ใครเหนือใครนิ่งหากขวัญเลิศก็เจ๋งนะ เก่งจริงนี่แหละและสมิงตัวใหม่ ฮือฮือเสียงแห้งแล้ว
แต่ว่าดีดลูกหลัง
เล่นกกไม้แดงลูกชายแสวงร้องดา
เออ
เล่นกกไม้แดงลูกชายแสวงมาดาหากคืนนี้หากกูต้องบ้าและต้องบู
เต็มที่เต็มเลย
ฮือฮือ
จัดเต็ม หัวมึงเชียร์จังเลยเนี่ย
กูต้องบ้าและต้องบู คืนนี้ใครใหญ่เฮ้ยใครอยู่
กูใหญ่แต่มึงก็อยู่
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่นะ
มามาลองดูก็ได้
ใหญ่อยู่
มึงจะทำไม
เดี๋ยวจะตบเสียได้หออีบอหีบ
หายใจหายแวบเลย
โอ้ยหออะไรนะ
ทำไมอ่ะ หอ
หออีบอหีบ
อ๋อบอดีนะบอมาก่อน
มาแล้ว เดี๋ยวกูตบ
ยิงแม่
เสียได้หอ อีบอหีบ
เฮ้ยมีห่อแล้วเว้ย
มีหอ
ฮลนาบวมปริบกลับไป
โอ้โหย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องช้า
อ่ะ อ่ะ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 ยังไงยังไง ยังไงไปสั่งเขาหยุดทำไมเป็นอะไรกับเขา
อ้าวมึง
ใช้หีบหนีบด้วย
มันช้ากูใจร้อนกว่า
เออ
จะตบที่หออีหีบแล้วเดี๋ยวกูถีบแล้วอีหา
โอ้
เดี๋ยวกูจะขวนแล้วมึงไอ้ฟ้า หีบแหก
ไอ้นี่จะขวนเลย
โอ้โห ช้างกูอยู่ไหน
มึง มึงมึงจะเล่นขวนเลยอ่ะ
แล้วแม่หีบขนาด ให้มันเปิด
จะตบที่หออีหีบประเดี๋ยวถีบแล้วอีหาเดี๋ยวกูจะขวนมึงไอ้ฟ้าหีบแหก อีหอ
ว่าไง
ตบที่หออีหีบประเดี๋ยวถีบอีหาเดี๋ยวกูจะขวนมึงไอ้ฟ้าหีบแหก
ฮะไหน
อีหอรูตีบ
ไอ้
เดี๋ยวหีบมึงจะแตกแล้วมึงจะวิ่งหีบแหกร้องไห้
อ้า
โอ้โหไอ้กริดอือหือ
หุยอะ โอ้ย
มันมาร้องกวนหูอายคนดูที่เห็นขวัญเลิศมาเล่นตัวหอ
ฮะ เอ้ย
อีหอเท่าเห็ดและอีเม็ดหอหอ
อุ้ย
รู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
เม็ดไม่ได้ห่ออย่างเดียวนะ เม็ดเหี่ยวด้วย
ไปเห็นเขาตอนไหนนะ
ไอ้นี่มาประนาม นี่มาประนามผู้หญิงตัวน้อยๆคน
น้อยน้อยน้อยกว่าควายหน่อย
อุ้ย ทำไมโอ้โหดูว่าผู้หญิงเขา
พ่อจ๋าแม่จ๋า
อุ้ยอ่อน
เอา เอาแค่ตอนแหลพออย่าดอกทอง
เฮ้ยจริตจะการเขา
ดวง รู้สึกว่าดวงไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนอ่ะ
ไปลอดท้องช้างก่อน
สู้เขา
ว่ามา
มาร้องกวนหูอายคนดูที่เห็นขวัญเลิศนางมาเล่นตัวหอง อีหอเท่าเห็ดโถอีเม็ดหอหอหอมึงสู้ตัวดอกูไม่ได้ เจอดอกูกระแทกหอจะแหกไม่ทันแล้วมึงจะวิ่งหอบานและตะไทย
เฮ้ย
โอ้โห
หยุดทำไมให้ตีต่อกูขึ้นไม่ถูกกูไม่ได้บอกให้หยุดนี่
อ้าว
ไอ้นี่กวน
กิจชัยวัฒน์ร้องดี
แน่
มี ตัวดอ
นึกมันมั่ง
นี่ขวัญเลือดมีหอ หำหัน
ไอ้นี่ร้องดีนะ
แหม ร้องลูกเดียวว่ากิจชัยวัฒน์เลยป่ะ
เก่งมากร้องดี
สุดยอดนะครับผม
นี่ลิเกลิเกแถวภาคกลางบางบางปะกง
พักกลาง
ยกขาหน้าทำไมเนี่ย
มา
มือไม่ใช่ตีน
ภาคกลางบางปะกงนะ
นึกว่าปลาสลิด
ร้องทางด้านนี้ได้เก่งมาก
อันนั้นมันสมุทรปราการ
เออเออเออทางนี้
อ่า
คนบ้าอะไรหน้าเป็นปลาสลิด กิจชัยวัฒน์ร้องดีมีตัวดอขวัญเลิศมีหอหำหันดอหอก็เก่งไม่เก่งกันสายได้แต่สัน หัวสาย
ร้องดีว่ะเฮ้ย
อ่างดอหอ หำหัน สายได้แต่คันคอควาย
ไอ้ชิบหายมึงร้องอะไรเนี่ย
คิ้วแล้วกูไม่มีให้คันด้วยจ้า
ก็คิ้วไง
ก็คิ้วไงเฮียเฮียเฮทำไมเนี่ย
ไม่ได้การนะ
เออเออ
ถ้าอยู่นะมันยำตายแน่เลย
เออ
พระเอกอะไรปากจัดด่าซะขนาดนั้น
เราก็ไม่เบาหรอก
มึงแรงมากูแรงกลับ
คนอย่างน้ำผึ้ง รู้ตัวสู้ไม่ได้ก็ต้องถอยก่อนตั้งหลักใหม่ เฮ้ย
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 อย่าเพิ่งถอยนะเขาบอกเหลืออีกสี่สิบ เอาสิอะถ้าถอยไม่ได้อีกสี่สิบนะ
เอามาก่อนเดี๋ยวร้องด่าเลย
เออพี่ให้ปุ๊บเขาร้องเลย
เอามาก่อน เอางี้พูดกันง่ายๆ
ว่า
ให้สี่สิบ เรียงคิวได้เลย
เฮ้ย
เรียงคิวให้รางวัลแกเนี่ยคิดมาก
ไม่ใช่ลงแขกใช่ไหม
อีนี่หาเรื่องตากลับ
ไม่ใช่ ตากลับเลยเหรอ
ทำไม
ไม่น่านะ
ยอมไง
เหนื่อย
ยอมก่อนวันนี้
เหนื่อยแล้ว
ไอ้ดอกรัก
ใครเลี้ยงงูเห่า
ว่าไง